สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 ครั้งที่ 1/2566 ไปรับชมกันครับ
วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม 2566 เวลา 13.30 น.นางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 ครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุม ศ.นิคม จันทรวิทุร ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อรับทราบกฎหมายลำดับรองภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 และพิจารณาการกำหนดกรอบระยะเวลาและขั้นตอนการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 และมอบหมายให้คณะทำงานรวบรวมข้อมูลและสถิติสำคัญที่เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมาย เช่น ประโยชน์ที่ได้รับจากกฎหมาย ปัญหาและอุปสรรคในการบังคับใช้กฎหมาย สถิติการดำเนินคดี การลงโทษอาญาและการลงโทษทางปกครอง และต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่หน่วยงานใช้ในการปฏิบัติการและบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยที่ประชุมเห็นชอบกรอบระยะเวลาการประเมินผลสัมฤทธิ์และการมอบหมายงานให้คณะทำงานตามที่ฝ่ายเลขานุการเสนอ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่แรงงานสัมพันธ์ NEWS ทางเว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีครับ